อัปเดตต้นกระชายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า กระชายขาวตัวนี้นะคะ เป็นกระชายขาวปลูกไว้ <laughs> พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ ปลูกไว้บ่หลายพี่น้อง แต่เพิ่นก็กำลังขยาย อยู่ตรงนี้มันมีอยู่สอง หนึ่งสองสามแถว อยู่สามแถว <laughs> ก็พอได้กินพอได้กิน พอบ่ได้ ปลูกไว้กินตามบ้านตามเฮือนตามปกติทั่วไปเนาะพี่น้อง เพราะปกติเราก็ปลูกกินประจำอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็กำลังกำลังขยายคือกันพี่น้องจ้า กำลังขยายนะคะ ก็สิพอได้กินอยู่ตีเนาะ แม่นบ่ ตัวเห็นดอกเพิ่นงามๆพี่น้องจ้าดอกเพิ่นดอกกระชายเนี่ย ดอกสวยเชียว นิดๆหน่อยๆพี่น้องอยู่หลังบ้าน อยู่ที่หลังบ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านก็มีพี่น้องจ้า อยู่หน้าบ้านก็มีนะคะ เพิ่นก็กำลังออกดอกคือกัน ปลูก ทิมทิมไปจังสันล่ะพี่น้องก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็แพร่พันธุ์เอาเองเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นขยายเอาเองเพิ่น งามอยู่เด้อ พอได้กินอยู่พี่น้องจ้า โอ้ ลุกขึ้นลุกลงยับขึ้นยับลงแล้วก็หน้ามืด นี่คือกระชายขาว กระชายขาวนะคะเพื่อนๆ ไปเบิ่งหน้าบ้านกันปะ อยู่หน้าบ้านก็มีอยู่สองสองกอใหญ่ๆ หน้าบ้านมีอยู่สองกอใหญ่ๆเติบพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านปะ ไปดูที่หน้าบ้านนะคะ อ่ามาเบิ่งหน้าบ้าน <laughs> อยู่ตรงนี้ก็มีหนึ่งกอ งามบ่พี่น้องกอใหญ่เชียว กอบ่เริ่มเลย ตัวนี้เป็นกอใหญ่มาก อยู่น้ำกันกับ กระถางไอ้นี่ ยังก็ละ <laughs> รวยทรัพย์เศรษฐีรวยทรัพย์เพิ่นว่า อยู่น้ำกันจะเป็นพี่น้อง แต่นี่เป็นกระชายนะคะ กระชายขาว มองนี่กอใหญ่ กินบ่เบิดพี่น้อง <laughs> กินบ่เบิดกินบ่เบิดซ้ำนี่ ว่าบ่ นี่คือกระชายขาวนะคะ พอได้กินอยู่พี่น้องจ้าพอบ่ได้ขอหมู่เพิ่นเนาะ พอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ เป็นพืชเศรษฐกิจในตอนนี้เนาะ เป็นพืชเศรษฐกิจในตอนนี้ ไปดูอีกกอหนึ่ง นี่ ตัวนี้สวย <laughs> เขียวเชียว ดูสะอาดสะอ้านนะตัวนี้นี่เห็นไหม นี่ก็คือกระชายกระชายเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้อยู่หน้าบ้านจริงๆอยู่หน้าบ้านจริงๆเลยแหละตัวนี้นี่เห็นไหม นี่ก็คือหน้าบ้าน ตัวนี้อยู่หน้าบ้านจริงๆตัวนี้ก็งาม แต่ก็ขุดขุดไปกินอยู่เพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะมาขุดเอาต้นนี้เนาะ ขุดต้นนี้แหละ สวยตัวนี้สวย ขอภาพหน่อยนะคะ